ว่าถ้าไม่มีวิทย์ก็คงไม่มีพ่อสื่อที่ทำให้เรารู้จักกันแล้วก็มาจนถึงวันนี้ได้ นะฮะแล้วก็ขอบคุณญาติๆโดยเฉพาะ พี่เล็กนะครับซึ่งพี่เล็กที่เป็นพี่สาวของเชนเนี่ยคือช่วยงานเราทุกอย่างนะครับจนกระทั่งแบบว่า แบบจนแบบเหลือเชื่อไม่น่าว่าพี่เล็กจะสามารถทำให้ได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายคือขอบคุณพิธีกรทั้งคู่นะครับที่ เกิดมีขลุกขลักกันเล็กน้อยนะกว่าจะได้พิธีกรมาแต่ว่าพอผมโทรไป ทั้งกฤษนะครับแล้วก็ทั้งพี่วันนี่เองนะฮะ ก็โทรไปปุ๊บก็รับปากทันทีโดยที่ไม่ได้บอกหรือว่าอะไรเลยนะฮะก็ขอขอบคุณณโอกาสนี้ด้วยแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมให้เกียรติเราจริงๆในวันนี้นะครับทราบว่าวันนี้เป็นวันดีเหลือเกินนะครับที่มีคู่แต่งงานหลายคู่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไอซ์ เรื่องกายไอซ์ชอบนะ
ค้างไว้ ขอพี่ขออีกครั้งหนึ่งครับเมื่อกี้พี่ถ่ายไม่ทันขออีกที นะครับ1 2 3ขออีกครั้งนะครับ1 2 3ขอบคุณครับ อีกที ครั้งนี้นะครับ พี่ยุ้ยครับมองทุกคนมองกล้องนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ มอสออนเห็นไหม เดี๋ยวพงครับเดี๋ยวขอถือให้ถ่ายอีกครั้งได้ไหมครับ อันนี้ครับแม่ครับ ครั้งนะครับ หัวใจนะฮะ
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะที่ ยังโสดอยู่นะคะก็อยากจะให้มาร่วมรับช่อดอกไม้ของเจ้าสาวนะคะ
ครับสาวๆที่เป็นเพื่อนของทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับไม่ว่าจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน ตั้งแต่สมัยไหนหรือไม่เป็นเพื่อนก็ได้นะครับถ้าอยากจะ
เชิญค่ะ
ช่วงชิงโอกาสนะครับ ของการที่จะได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไปนะครับถ้าท่านยังโสดอยู่ขอเชิญทางด้านซ้ายของหน้าเวทีเลยนะครับ
ค่ะ ด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะ
ไม่ต้องเขินนะครับ
ค่ะเพื่อนจากแพทย์แผนไทยด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะทางด้านซ้ายนะคะ น้อยจังอ่ะคุณกิต มีมาอีกไหมคะ ดิฉันคิดว่า
อย่าช้านะครับขอเชิญนะครับนาทีทองโปรโมชั่นใกล้หมดแล้วนะฮะ
ในห้องนี้น่าจะมีคนโสด อีกหลาย นะคะ ใครที่รู้ตัวว่า
ระวังรองเท้านะ ระวังรองเท้านะ
ถ้าคนรักไม่เตรียมพร้อมก็ติด
ตอนนี้เจ้าสาวของเราก็5 4 3ตอนนี้ทุกคนระทึกนะเตรียมนะฮะ2 1โยนไม่มีใครรับเลยอ่ะ
แอบเห็นแบงค์สีม่วงในช่อดอกไม้ด้วย
อ๋อ ใช่ ตั้งใจดีๆนะข้างใน มีของรางวัลล้ำค่าอยู่นะฮะท่านอาจจะโชคดีได้แหวนเพชรนะฮะใคร ใจยังทันนะครับวิ่งออกมาได้
โอเค นับนะคะ3 2 1เอาเลย
ตอนนี้ผู้โชคดีได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผู้โชคดีไม่ให้เข้าขอเชิญบนเวที
รอมา2 ทศวรรษ
ขอเชิญบนเวทีขอเชิญบนเวทีอันนี้รู้จักกันนะครับแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะไม่รู้จัก น้องอาร์ต ทำงานอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ทรูค่ะ
ทราบว่ามีโปรแกรมจะแต่งงานเดือนหน้าหรือเปล่า
เดี๋ยว ตอนนี้เพื่อนผู้ชายอยู่ที่ไหนคะ อยู่โอเค อยู่ในห้องนี้หรือเปล่าคะไม่ได้อยู่ในห้องนี้
ก็อวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะก็ขอให้ทั้งคู่นะคะมีความสุขมากๆแล้วก็อยากให้พี่พงษ์ดูแลเชงดีๆ ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับและผู้โชคดีของเรานะครับขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันมงคลสมรสของทั้งสองคนในวันนี้นะครับ
เล็กน้อยนะคะก็ขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับผมศิริเศรษฐ์มหาวิทยวงศ์พิธีกรฝ่ายชาย
ค่ะดิฉันวรรณวดียมาภัยค่ะ
ก็ได้ขอจบช่วงพิธีการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอเชิญท่านผู้มีเกียรติรับประทานอาหารนะครับแล้วก็ร่วมถ่ายรูปพร้อมกับชม Presentation ที่เจ้าบ่าวนะครับคุณพงษ์ได้ตั้งใจทำเอาไว้ให้คุณเชงนะครับ ตลอดระยะเวลาที่คบกันหรือในเวลาที่ห่างไกลกันนะครับที่ต้องทำให้ต้องงอนง้อกันคุณพงษ์เนี่ยก็เก็บความในใจหลายๆอย่างอยู่ใน Presentation นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ชมพร้อมกันนะครับ
หนึ่งสองสามไปขออีกรูปนะครับ ครับหนึ่งสองสามครับ โอเค ร้อย พร้อมนะครับพร้อมนะครับ พร้อมนะครับ นับสามยิ้มนะด้านไหนก็ได้ครับ โอเคนับสามยิ้มนะครับโอเคนะครับ ครับหนึ่งสองสามครับไปขออีกรูปนะครับช่วยเฮหน่อยนะครับช่วยเฮหน่อยนะครับผมหนึ่งสองสามเฮ ขอบคุณครับ นะครับครับหนึ่งสองสามครับไปขออีกรูปนะครับ นะครับทั้งสามยิ้มนะครับ ครับหนึ่งสองสามครับขออีกรูปนะครับ ครับผมหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ สามยิ้มนะครับครับผมหนึ่งสอง ครับหนึ่งสองสามครับขออีกรูปนะครับ ครับผมหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ ครับ ทั้งสามยิ้มนะครับครับผมหนึ่งสองสามครับคุณช่วยเฮนะครับ ดูมือก็ได้นะครับหนึ่งสองสามเฮ ขออีกครั้งนะครับ ครับผมหนึ่งสอง